นี้อ่าเครื่องก็มาส่ง เรียบร้อยนะครับผมเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ตรวจเช็คสินค้าแล้วก็ลองเทสนะครับผม มาตอนกูกำลังยุ่งๆ นี่เป็นตัวมาร์ค ยี่ห้อ MEGA นะครับผม ยี่ห้อ MEGA เป็นตัว เครื่องไฟฟ้านะครับผมเป็นตัวดัดไฟฟ้าใช้ไฟบ้านนะครับผมเป็นมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็นชิ้นงานที่ผมลองดัดมาแล้วสองโค้งสามโค้งนะครับผม ให้ดูนะครับ ไม่มีบุบนะครับผม ไม่มีบุบไม่ว่าจะโค้งชิดกันโค้งใกล้กันคือได้หมดเลยครับผม อันนี้ต่อไปจะไปโค้งที่สี่นะครับ งานก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ อันนี้คันต่อไปนะครับผม ทำงานสะดวกสบายง่ายง่ายขึ้นนะครับผม สามารถทำงานได้เบาแรงขึ้น แล้วก็โค้งก็สวยนะครับผมเหล็กไม่มีการบุบนะครับ ประหยัดแรงนะครับผม ประหยัดพลังงาน วันหนึ่งก็น่าจะสามารถขึ้นได้หลายคันอยู่ครับผมเดี๋ยว จะทำคลิปอีกทีว่าวันหนึ่งจะได้ประมาณกี่คัน ก็ คร่าวๆทำคลิปคร่าวๆให้ดูนะครับผม ว่าเบาแรงของเราเยอะเลย รับรองครับผมคุณภาพงานออกมาไม่มีบุบครับไม่มีแบนครับผม ได้เครื่องดัดเหล็กตัวนี้เข้ามาช่วย ออเดอร์เข้ามาเยอะครับผมตอนนี้ก็เลยต้อง มีเครื่องทุ่นแรงครับผม เป็นตัวนี้นะครับ เครื่องดัดเหล็กไฟฟ้านะครับผมของแบรนด์ MEGA นะครับผม ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับผม ผมจะ แนะนำแล้วก็ ให้เพจไปนะครับผมเพจที่สั่ง เครื่องตัวนี้ครับ ตัวนี้เราไม่ได้ผลิตเองนะครับผม อันนี้ผมสั่งมาใช้งานนะครับผม อันนี้ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับผม เดี๋ยวมาให้ดูทั้งหมดนะครับผมว่าดัดเสร็จแล้วก็หน้าตาจะออกมาประมาณไหน เปรียบเทียบกับ งานตัวเก่านะครับผม เป็นดัดมือนะครับผม กับดัดเครื่องนะครับผม ที่สำคัญคือผมว่า คือระนาบ ระนาบของเหล็กเนี่ยครับ เวลาเราดัดปุ๊บ มันตั้งง่ายครับผม คือเหล็กมันจะไม่บิด ไม่ตะแคงครับผม มันค่อนข้างที่จะตั้งง่ายและขนานกันกับพื้นนะครับผม อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับผม ตอนนี้ก็สามารถสั่งออเดอร์เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับรถสร้างเรามีเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกและ ขึ้นโครงได้ไวขึ้นนะครับผม ท่านใดที่จะสั่งเป็นเฉพาะโครงอย่างเดียวก็มีครับผม เฉพาะโครงไปเชื่อมเอง ก็ประหยัดเงินไปได้อีกครับผม อ่าแล้วก็มีชุดคิดขายด้วยครับ ชุดคิดที่ประกอบเองครับ เป็นชุดล้อ ชุดเพลา ชุดปีกนกครบเลยครับ แล้วก็สั่งโครงเราไปได้ อ่าถ้าเกิดสนใจแบบไหนแบบไม่เชื่อมแบบ สำเร็จมีเป็นเชื่อมเป็นโครงแล้วเรียบร้อยไปประกอบอย่างเดียวก็สอบถามราคาเข้ามาได้ครับหลังไมค์ครับผมหรือโทรมา ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับผม วันนี้โมเมรถสร้างไปแล้วครับ สวัสดีครับ